ช้างศึกซ้อมต่อทันทีหลังกลับถึงไทยปฏิวัติฝาก 3 คำเตือน แม้บุกไปเสมอเกาหลีใต้ก่อนบู๊คัดบอลโลก 26 มีนาคม เวลา 18 นาฬิกาที่ BG Training Center จังหวัดปทุมธานีฟุตบอลชายทีมชาติไทยลงฝึกซ้อมทันทีหลังเดินทางถึงประเทศไทย เพื่อเตรียมความพร้อมเปิดบ้านรับการมาเยือนของทีมชาติเกาหลีใต้ในศึกฟุตบอลโลก 2026 รอบคัดเลือกโซนเอเชียรอบ 2 นัดที่ 4 กลุ่ม C การฝึกซ้อมครั้งนี้มาซาทาดะอิชิอินำนักเตะลงฝึกซ้อมเบาๆ เพื่อปรับตัวให้เข้ากับสภาพอากาศที่แตกต่างกันมาก โดยใช้เวลาประมาณ 1 ชั่วโมง ก่อนการฝึกซ้อมปฏิวัติคำไหมผู้รักษาประตูมือหนึ่งของทีมชาติไทยที่โชว์ฟอร์มได้อย่างยอดเยี่ยมเซฟไปถึง 7 ครั้ง ช่วยให้เสมอเกาหลีใต้ถึงถิ่นกล่าวว่า ขอบคุณเพื่อนร่วมทีมทุกคน ขอบคุณทีมงานสตาฟโค้ชที่ช่วยกันวางแท็กติกช่วยกันตลอดทั้งเกมจนสามารถคว้าแต้มกลับมาได้เป็น1คะแนนที่ล้ำค่ามาก เกาหลีใต้เป็นทีมที่มีคุณภาพลำดับต้นๆของเอเชีย พวกเขาเป็นขาประจำที่ผ่านเข้ารอบสุดท้ายไปฟุตบอลโลกตลอด เกมรุกเกาหลีใต้ไม่ได้มีแค่อีคังอิน หรือซนฮึงมิน แต่เขาบุกมากันทั้งทีมแน่นอน เราต้องรู้สึกกดดันเป็นธรรมดา เราไม่อยากเสียประตู เพราะถ้าเสียแล้วเรามีโอกาสแพ้ได้ ในเกมเราก็โดนบุกตลอด แต่พวกเราทุกคนก็พยายามช่วยกันอย่างเต็มที่ส่วนที่แฟนบอลชื่นชมก็รู้สึกดีใจ ทำให้มีความมั่นใจมากขึ้น 3 คำเตือนสำหรับทีมชาติไทย การกลับมาพบกับเกาหลีใต้ในบ้านเราไม่ง่ายแน่นอน เพราะเกาหลีใต้ก็คือเกาหลีใต้ 1 มีนักเตะที่มีคุณภาพมากมาย 2 เราต้องเล่นให้รัดกุมกว่าเดิม 3 ทำงานหนักเหมือนเดิม ทุกคนดีใจมากที่ทราบข่าวว่าตั๋วขายหมด แล้วก็อยากให้แฟนบอลเข้ามาช่วยกันเชียร์ มากดดันเกาหลีใต้เยอะๆ พวกเราจะทำกันอย่างเต็มที่วิ่งสู้ฟัดเหมือนเดิมปฏิวัติกล่าวปิดท้าย ทีมชาติไทยชุดใหญ่จะแข่งขันฟุตบอลโลก 2026 รอบคัดเลือกโซนเอเชียรอบ 2 กลุ่ม 4 นัดที่ 4 กับทีมชาติเกาหลีใต้ที่ราชมังคลากีฬาสถานวันที่ 26 มีนาคม 2567 เวลา 19:30 น.ถ่ายทอดสดทางไทยรัฐทีวีช่อง 32 ตั้งแต่เวลา 19 นาฬิกา